อ้าวมวนพี่น้องมวน ขับรถขายแมลงหาเงินแต่งเมียจัดไปอย่าให้เสียอย่าให้ผู้สาวคอยนานติดไฟนีออนสีชมพูทั้งคันสเตอริโอครบคันเปิดดังลั่นข้างทาง หน้าผับหน้าบาร์พัทยาก็ทอมอต่างอำเภอตจวพี่น้องเรามีมากมายทอดให้ฟ้ารังเอาไปนั่งกินแกล้มไว้ทอดให้คนไทยละแกมกับเหล้าแกล้มกับเบียร์ What kind of insect this is แมงสดิ้งแม่เป้งตั๊กแตน What kind of insect this is จีปอมจีลอจีนูนจีนาย What kind of insect this is รถด่วนแม่เป้งจักรจันรถขายแมลงบางคันเขียดอีโมก็มี ทอดขายน้ำเฮ้ ถ้ากันแน่เด้อคนงามของอายเก็บเงินพอมือใดคงได้เป็นสีพันยามาซ้อนซาเล้งให้ลมหนาวมันอิจฉาเดินสายตรวจสาขารถขายแมลงแต่งเมีย นี่แม่นแมลงอีหยัง This is แมงสดิ้งแม่เป้งตั๊กแตนนี่แม่นแมลงอีหยัง This is จีปอมจีลอจีนูนจีนายนี่แม่นแมลงอีหยัง This is รถด่วนแม่เป้งจักรจันรถขายแมลงบางคันเกียรติอีโมก็มี ทอดขายน้ำ อ้าวเสื่องพี่น้องเสื่อง นี่แม่นมาแลงอีหยัง This is แมงสดิ้งแม่เป้งตั๊กแตนนี่แม่นมาแลงอีหยัง This is จี้ปอมจี้หล่อจี้นูนจี้นายนี่แม่นมาแลงอีหยังจิสอีดรถด่วนแม่เป้งจักรจันรถขายแมลงบางคันเกียรติโมก็มี ทอดขายน้ำ ขายแมลงแต่งเมียครับพี่น้อง ขอบคุณครับ
เมื่อกี้พี่เข้าเฟรมด้วยตรงนู้นอ่ะยืนเต้นมันไปหน่อยเข้าเฟรมเลยเห็นอยู่
ฮะ แม่นะ
ครับผม
สวัสดีครับพี่
ฮะสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับ
ต้าตจว
ครับพี่ตาตจวนะฮะสวัสดีครับนะฮะที่
ผมสวัสดีครับ
อืม
แบบนี้เราก็ต้องมาเต้นกันนิดหนึ่ง
ใช่แล้วก็มากินแมลงกันด้วย
นี่นะฮะ ใช่แล้วนะ
เป็น
ใช่
ครับนะพี่ตาเถิบขึ้นมานิดนึง
มื้อเที่ยง มื้อเที่ยงกิน
อ่ะ
นะทีมัน
ได้ใช่ไหมพี่
ฮะ
มื้อเที่ยงกินได้ใช่ไหม
เที่ยงกินได้
ได้เลยครับ
ขายแมลงแต่งเมีย
ใช่
นะฮะพี่ตาตจวนะฮะจากสหภาพลูกทุ่ง
ครับ
ครับ
นะฮะในสหภาพดนตรี
ผม ครับ
นะฮะในการดูแลของพี่นิติพงษ์หอนาค
ให้พี่ต้านั่งก่อนผมเห็นพี่ต้าหอบแล้ว
ครับผม
ฮะ
ให้นั่งก่อนดีกว่า
ต้องนั่งเหรอ
ใช่เชิญนั่งเลยครับ
นั่งก็ได้ฮะ
ได้ขอบคุณมากครับผม
ครับผมขายแมลงแต่งเมีย
เชิญครับเชิญครับนะฮะ
ครับ
เอาจริงผมเป็นคนที่เห็นนะแต่ไม่ได้กินและอยากรู้ว่าที่มีอยู่ในเนื้อเพลงทั้งหมดเนี่ยพี่
ฮะ เออ
ครับผม
แมงต่างๆเนี่ยมีอยู่บนรถเข็นจริงๆใช่ไหม
ใช่ครับมีทุกอย่างที่เล่ามานะมีทุกอย่างไม่ว่าจะเป็น จิลอจิโนนจิโปม
จิ หล่อ จินูน จิโป
ครับผม
เออ
ยากจังมันดู
เหรอ นี่เราจับไม่ได้สักแมลงเลยเนี่ยตอนช่วงนี้
ที่เห็นมีตั๊กแตนเขาเรียกอะไร
แต่จะมี รถด่วนอะรถด่วนอาจจะเคย
รถด่วนอันนี้เคยกิน
อ๋
กินรถด่วนครับผม
ตั๊กแตนเขาเรียกอะไรนะฮะ
อ
ตั๊กแตนครับตั๊กแตนเลยครับ
ตั๊กแตนเลย
อ๋อ
ตั๊กแตนแล้วก็
อ๋อ
เออ
มีเขียดอีโม่ด้วย
เห็นนิโมคือ
เขียนโม
เขียดอีโม่ก็เป็นไอตัวเขาเรียกอะไรนะน้องนางถางขาเห็นไหมครับเวลาเขา
<laughs> โอเค
อ๋อ
นึกออกแล้ว
อ๋ออ๋อ
น้องนางทางขา
และเวลาทอดมันจะแบบชี้ขาโดชี้ไป
ชี้ขาชี้ขา
อ๋อ
นั่นแหละครับเขียดอีโม่
เออ
อ๋ออ่ะพี่
ครับผม
นะอ่ะ
ตาก็เป็นเพลงนี้
เออ
ใช่ครับ
กับขายแมลงแต่งเมีย
ใช่ครับผม
นะฮะอยู่ในสหภาพลูกทุ่งใช่ไหมครับซึ่งตอนนี้เนี่ยก็มีเขาเรียกว่าผลงานเพลงในสหภาพลูกทุ่งก็มีผลงานเพลงออกมาหลายคน
ใช่ครับ
ครับ
ใช่ครับมีด้วยกันทั้งหมด5 ศิลปินด้วยกันก็
5 คน
อืม
มีผมตาเตวอแล้วก็น้องกล้วยคองหอยโข่งหัวทิ้งที่กำลัง
ฮะ ครับ
ครับ
ตอนนี้กระแสกำลังมาแรงแล้วก็
ใช
ครับ
่
มีน้องตาน้องจาสุประชัย
ตาสุภ
อืม
ครับผมน้องโด่งเชียงใหม่
ชัย
ครับ
ครับ
คมคำแพง
อ่
อืม
แต่ละคน
า
ดูแลการดูแลเพลงทั้งหมดหรือโปรดิวเซอร์เพลงทั้งหมดคืออาจารย์วสุห้าวหาญ
อ๋อนะครับนะฮะแล้วก็เขาเรียกว่า
ครับผม
character
ครับ
ครับผม
นะฮะ concept นะของพี่ต้าตจวเนี่ยก็มาเป็นสนุกสนุก
ใช่ครับ
นะ
ชัด
จังหวะ
ฮะดูโจ๊ะโจ๊ะนิดนึงอย่าง
มากเลยอ่ะ
ใช่
นี้ตรงกับตัวเองไหมฮะ
เออ
ตรงครับเพราะว่าเป็นคนแบบชอบสนุก
เออ
ครับ
อืม
คือพื้นฐานผมแล้วเป็น คนชอบเล่นดนตรีพื้นบ้าน
ครับ
อ๋อครับ
พินแคนโหวดโปงลางพวกนี้
อืม
จะ
อ๋อ
คือ เคยสังเกตไหมครับถ้าเป่าแคนมาปุ๊บ
ครับ อ่ะ
อยากจะรำอยากจะ
อ๋อใช่ใช่
ใช
ฟ้อนทันที
ใช่ใช่ใช่
่
อันนั้น
ใช่
inner มา
คือเหมือนใช่ครับเหมือนกับมีมนต์ขลังมี
เออ ใช่ใช่
ใช่เออ
มนต์สะกดให้เรานั่นแหละครับคือจุดที่ผมชื่นชอบ
อ๋อ ฮะ เออเออทำอย่างนี้
แล้วก็กลายมาเป็น
อืม
คือความชอบส่วนตัวแล้วก็อยากจะถ่ายทอดความสนุกความม่วนความสุขอย่างเงี้ยให้ทุกคนเลย
อืม เออ ในเพลงนะฮะ
แล้วเพลงนี้
ใช่ครับ
เออ
ขายแมลงแต่งเมีย
ครับ
จู่ๆมันเกิดขึ้นมาได้ยังไงฮะหรือว่า พี่ช่วยของพี่ต้าเนี่ยเคยมีประสบการณ์ในด้านนี้ไหม
ครับผม อ๋อก็คือเพลงขายแมลงแต่งเมียเนี่ยเป็นอาจารย์วสุ
เออ
ห้าวหาญเป็น
ครับผม
ผู้แต่งนะครับ
เป็นผู้แต่งขึ้น
ครับ
แล้วอาจารย์เล่าให้ฟังว่าอาจารย์ไปนั่งกินลาบอยู่แถวๆขอนแก่น
มา ครับผม
แล้วทีนี้มีรถขายแมลงแหละเ
อ๋อ เออ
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 ปิดเสียงตึบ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 
ใช่เขาจะมีเพลงประกอบ
อ๋อใช่ใช่ใช่
เปิด
ดัง
ต้องมีต้องมี
หมอลำแล้วก็มีประดับไฟแสงสีโห
ๆ
ครับ
ครับแล้วสะดุดตาสะดุดหู
เออ
อ๋
ก็ต้องเหลียวไปมองใช่ไหมครับ
ครับ
อ
อืม
แล้วอาจารย์ก็เลยโอ้ get idea นี่เลย
เออ
เออ
แต่งคืออยากจะถ่ายทอดความคือเหมือนอาชีพที่ ต่อสู้
ครับ
เออ
อาชีพที่จะต้องแบบ ขายแมลงต่างๆเนี่ย
อืม
ครับ
เหมือนเป็นหล่อเลี้ยงชีวิตของเขา
อ่าใช่
เออ
ก็เลยอยากจะน
ใช่
เออ
ำเรื่องราวของเขาครับมาเล่า
ครับ มาถ่ายทอด
มาเล่าให้ฟังใส่ความสนุกสนานเข้าไป
มาถ่ายทอดให้ฟัง ใช่ครับ
สนุกจริงสนุกจริง
อย่างนี้นะฮะก็กลายมาเป็นต้าตจวนะ
ครับผม
ครับ
ฮะต้าตจวมาจากไหนอย่างไรนะเพราะว่าถ้าเกิดเราฟังมาเนี่ยจากสหภาพลูกทุ่งเนี่ยแต่ละชื่อแต่ละคนเนี่ย
แปลกหมด
ใช่
เออ
เออ
ครับก็คือต้าเนี่ยเป็นชื่อเล่น
อ๋อครับ
เป็นชื่อเล่นของผมอยู่แล้วต้า
ของพี่อยู่แล้ว
ส่วนตจวเนี่ยเป็นชื่อที่อาจารย์วสุ ห้าวหาญ
อืม
เสริมมาให้
ครับ
เป็น
อืม
ร้อยชื่อให้คือตจวเนี่ยเป็นวงดนตรีพื้นเ
ย่อมาจาก
ครับ
ป็นวงดนตรีของอาจารย์วสุ ห้าวหาญ
อืม
ก็เลย
อ๋อ
หาที่ไหนไม่ได้แล้วก็เลยอาจารย์บอกเอานี่แหละตจว
ให้เลย
ครับผม
อ๋อไปอย่างนี้นี่เองนะ
มอบให้เลยนะ
ก็จะดูแบบเหมือน
ฮะ
คนตยวเนี่ยส่วนใหญ่คนที่เข้ามาอยู่ในกทม
เออ
อ่า
เป็นคนตยวหมดถูกไหมครับ
ใช
อ๋อใช่ใช่
พี่เป็
่
ใช่
นคนที่ไหนครับ
เป็นคนกทม
พี่อ่ะ
เออเหมือนกันครับกทมเหมือนกัน
อ๋อกทมโอ้แสดงว่าผมเป็นคนตยวเลย
นะฮะก็เลยมาเป็นต้าตจวแล้วก็
ครับ
ครับ
มีบทเพลงสนุกๆมอบให้กับคุณผู้ชมนะครับแล้วก็ในมิวสิกวิดีโอด้วยนะฮะยังไม่ใช่มีคุณต้าคนเดียวนะครับยัง
ครับผม ครับ
ครับ
รวบรวมเพื่อนฝูงในสหภาพลูกทุ่งนะฮะมาร่วมกัน
ใช่
นี
เล่นด้วยใช่
่
ครับ
ไหมฮะจะได้เกิดความสนุกสนานกันเกิดขึ้นด้วยนี่นะฮะ
แล้วมันก็ดูสนุกสนานจริงๆนะฮะ
<laughs> ใช่ใช่ครับใช่
บรรยากาศการถ่ายทำเป็นยังไงบ้างครับ
สนุกครับสนุกที่ ถ่ายทำกันตั้งแต่เช้าเลยครับ
ครับผม
ก็คือแต่ละก็คือใน MV เนี่ยจะมีน้องๆทั้ง5
ครับ
นี่
ทั้ง 4 คนแล้วก็ผมรวมเล่นแสดงด้วยกันทั้งหมดเลย
อ่าฮะ เอ
อ๋
ใช่ครับ
อ
อ
บอกเรื่องราวก็สนุกครับ
ครับ
ครับ
ต้องไปติดตามใน YouTube หรือ
ต้องไปติดตามใน YouTube นะฮะ
ที่อมรินทร์เราก็สามารถ
ได้นะฮะแล้วสามารถ่ติดตามได้ที่ไหนอย่างไรนะถ้าเกิดว่าคน
นี
แฟนเพลงที่ชื่นชอบจะดาวน์โหลดหรืออะไรอย่างนี้
อ๋อช่องทางการดาวน์โหลดนะครับพี่
อ๋อ ครับผมก็คือ ตอนนี้สามารถดาวน์โหลดได้แล้วขายแมลงแต่งเมียนะครับ
ครับ
ดอกจัน492 222แล้วกด40
ครับผม
ก็คือกดเข้าไปปุ๊บสามารถฟังได้ทั้ง12เพลงเลย
อ่าฮะ
ถ้าชื่นชอบเพลงไหนก็
ของค่าย
สามารถกดได้เลยใช่ครับ
อืม
ในกลุ่มสหภาพลูกทุ่ง
ครับผม
ครับผม
อ๋อนะฮะเรียกได้ว่ามีหลากหลายแนวเพลงหลากหลายรูปแบ่บนะ
ใช
ใช่ครับ
ที่เขาเรียกว่าให้คุณผู้ชมทุกกลุ่มเป้าหมาย
ครับ
ได้สนุกกันได้ชื่นชอบกันนะฮะและ
ใช่ใช่ครับ
ครับ
อีกหนึ่งผลงานกับคุณต้าตจวนะครับนะฮะ
ครับ
ฟังกัน
อ่ะ
ดาวน์โหลดกัน
ได้เลยครับ
ใช่
ของแท้ของดีเนาะ
ใน YouTube ตอนนี้ยอดการวิวเป็นยังไงบ้างครับ
ของแท้
ได้เช็คมาได้แอบเข้าไปดูป่ะในช่วงนี้
กับเพลงนี้
ช่วงนี้ไม่ค่อยได้เข้าไปดูเท่าไหร่ครับแต่ว่าก็มีแบบติดตามอยู่เรื่อยๆครับผมแต่ว่า
อ่าฮะ
ผมไปงานอย่างเมื่อวันก่อนไปกาฬสินธุ์กับ
อ๋อ
อุดรมา
ครับ
ก็มีคนรู้จักนะครับใช่ครับ
มีแล้วเริ่มร้องกันแล้วเต้นกันแล้ว
ก็คือ ใช่ใช่ครับมีทางวิทยุก็เปิดเห็นแม่เล่าให้ฟัง
อ๋อ
แม่อยู่ทางขอนแก่นเล่าให้ฟังก็มี
แล้วมันจะมีร้านขายแมลงแบบเนี้ย
มันต้องมีแน่เลย
ฮะ
เดินขายแล้วเปิดเพลงนี้ไหมมันดูเข้ากันมากเลย
ฮะ
<laughs> มันใช่เลยนะ
นะ
เร็วๆนี้ครับเร็วๆนี้
ใช่พี่ต้า
เนาะ
<laughs> ใช่ครับ
สนับสนุนให้เปิดกันละกันนะฮะเพราะว่ามันเข้ากับ
ใช่ครับ
story ของพวกคุณจริง
ใช่ใช่ครับ
ใช่ใช่แล้วคุณก็ไปหาแมลงให้ครบนะตามที่อยู่ในเนื้อเพลงด้วยนะ
<laughs>
เพราะบางคันก็มีไม่มีนะมีอยู่ตัวหนึ่งใช่ไหมพี่ที่บางคันไม่มีอ่ะ
ครับ ตัวไหนครับ
บางคันอ่ะพี่บอกประโยคสุดท้ายเลยของแมลงอ่ะ
อ๋อเคเดโมมีเกือบทุกคันนะครับใช่ครับแต่
เก็บทุกคันใช่ไหมอ๋อโอเค
เอออะ
บางคันไม่เห็นเพราะว่าคนชอบไง
เออ
ซื้อไปหมดแล้ว
อ๋อหมดก่อน
ซื้อไปหมดแล้วนะ
โซเอาโซเอา
<laughs> ใช่ครับ
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งบทเพลงนะฮะที่สร้างความสนุกสนานแล้วก็รวมไปถึงสามารถที่จะเข้าถึงได้ให้กับคุณผู้ชมได้สนุกสนานกันได้เต้น
ครับ
ใช่
กัน
ครับ
แล้วก็เป็นทำให้เห็นอีกหนึ่งอาชีพนะ
ครับ
ใช่ครับ
คุณน้องวีคุณต้านะว่าเอ้ย
ครับ
ไอ้ขายแมลงเนี่ยก็ถ้าเก็บเงินดีๆก็แต่งเมียได้เหมือนกันอย่างนี้นะฮะเอาไป
ได้ครับได้ ครับ
ม่วนเซิงกัน
มวนเซิง
เอาใหม่สิผิดสิอะไรนะม่วนอะไรนะ
<laughs> อ่ะ ครับม่วนม่วนม่วนแล้วก็เซิร์งก็ได้เซิร์งเขาเรียกเซิร์ง
ม่วน อ๋อได้อยู่กันนะ
มวนเซิง
เซิร์งไม่ใช่เซิร์งนะเซิร์ง
เซิง
เออ
นะฮะเพราะฉะนั้นฝากไว้ด้วยแล้วกันนะฮะกับคุณต้าตจว
ครับผม
ครับผม
นะครับผู้ชมครับวันนี้ขอบคุณต้าด้วยนะฮะขอบคุณด้วยนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
มากครับ
ครับขอบคุณครับ
ผมขอบคุณครับ
เวลาหมดลงแล้วครับผู้ชมวันนี้นะฮะขอบคุณผู้ชมที่ติดตามชมรายการด้วยนะครับ
เสื้อผ้าสวยๆจากพิธีกรวันนี้ขอบคุณ American Eagle ด้วยครับ
กลับมาเจอกันได้ใหม่ทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์เที่ยงตรงจนถึงบ่ายโมงทาง AMARINTV HD ช่องหมายเลข34ผมก๊อปปี้ณัฐกรน้องวีรวีโรจน์คุณต้าตจวและทีมงานทุกคนลาคุณผู้ชมไปก่อนเจอกันใหม่ในเที่ยงวันพรุ่งนี้วันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ
What kind of insect? This is แมงสดิ้งแม่เป่งตักกะแตน What kind of insect? This is จีโปมจีหลอจีนูนจีนาย What kind of insect? This is รถด่วนแม่เป่งจักกะจันรถขายแมลงบางคันเขียดอีโมก็มี ทอดขายน้ำ